Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็เข้ามาขนมันที่เหลือ ที่ขุดไป3ไร่นะคะเนี่ย ใส่ไป6ล้อเที่ยวแรก8ตัน20กิโลนะคะ แล้วก็ใส่รถกระบะ ไปอีก คันหนึ่ง ไม่หมดค่ะ3ไร่นะ ก็เลยได้เอา6ล้อมาใส่อีก เหลืออยู่ประมาณตันหนึ่งนี่แหละ แล้วก็จะไป ขน ที่ขุดใหม่อีก ข้างๆกันนะคะ ใส่ให้มันเต็มรถ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเก่าที่ค้างไว้ อย่าว่าไม่ทรายนะจ๊ะ <laughs> ทราย เจอทรายแล้วค่ะ โอ้อุตส่าห์ว่า ไม่ค่อยมีทราย เนี่ยตอนออกมันจะออกยังไง มันตีวงกลับยังไงไหวเนี่ย พอย่าง ตรงนี้ทรายเยอะจัง ตรงนี้แหละมันจะไม่รอดนี่ ทรายเยอะจัด ต้องไป วนรถ ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่วง วนรถกลับอ่ะมันยากเพราะว่า มันเป็นดินทรายอ่ะมันโยกไม่ค่อยได้ มันไม่มีกำลังที่จะเลี้ยวอ่ะ ดูทรายค่ะ สิเสียดากอีกบ่น้อมื้อนี้ จะได้ช็อตเด็ดอีกหรือเปล่า มันก็ หัวใหญ่นะคะ แต่ต้องรอดูว่าจะมีแป้งหรือเปล่า น่าจะแป้งเยอะกว่าตัว3ไร่เยอะค่ะ ยายแต๋วอันนี้กี่ไร่2ไร่กว่า ก็เกือบ3ไร่แต่ก็บ่ฮอด3ไร่2ไร่3งานนะคะ ตรงนี้ เหลือฝั่งนู้นยังไม่ได้ตัดต้นค่ะ เมื่อเช้ามาตัดต้นแค่จากตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็ขุดเก็บกอง บ่ายมา ฟันขึ้นรถนะคะ เราดูจะใส่หมดไหม หรือต้องใส่กระบะไปอีก กระบะก็ จอดอยู่โรงแป้ง รอคิว ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนนี้ยังไม่ลงเลย ดีที่รถดำไม่ติดคิวนะคะเมื่อวานไปบ่าย 3ได้ลง2 ทุ่ม วันนี้ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว ติดซ้ายทั้ง6ล้อค่ะ ไม่ไหว จนหัวสั่นหมดอะ ดินเยอะก็ไม่ได้ค่ะ ดินทรายด้วย อันตราย เดี๋ยวดอกจอกแตก <sighs> ทรายก็เยอะ นี่ค่ะ ติด จะพาไปดูฝั่งนู้น
นั่นตัวอยู่ในห้องมันมีคนฟังเนาะมันในหุ่น3 ชั่วโมง
ท้อเลย เล่นอะไรเนี่ย ทำบาปกันเกิน
เราที่นี่มันเป็นแห้งเขาเมื่อยแห้งเขาเฮ็ดต่อบ่ได้ วันนี้มันเก็บข้ามเนี่ยนี่แหม
ตอนนี้ก็ จมหนักเลยค่ะ ทรายด้วย ดิ้นไม่ไปค่ะ มันไม่อยากจะดิ้นนะสงสารรถน่ะ กลัว ขาดด้วย โอ้เฟืองท้าย ไม่อยากขนเลย เหนื่อย วันนี้สงสารรถสุดๆ เอาจนคาดหมดอ่ะ คาดไหม้หมด โอ้ หัวจะปวดเลย หน้างานแบบนี้ มาดู มันเต็มคอกอะ เก็บจอบไปให้ด้วย เอาลงไปขุดดินเมื่อกี้ โอ้ เหนื่อย เจอทางแบบนี้แบบเหนื่อยอ่ะ แล้วขนของตัวเองด้วยไง มันไม่ได้รับจ้างขน มันไม่ได้อะไรไง มันช้ำรถตัวเองเฉยๆ <laughs> ถ้าพังมาก็เข้าเนื้อ ทั้งหมด โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแป้งนะคะ วันนี้น่าจะไม่ลงค่ะ อาจจะเอารถไปจอดไว้ค้างคืน พรุ่งนี้น่าจะช่วงบ่ายถึงจะได้ลง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง โรงแป้งแล้วนะคะ กี่โมง 4:40 ค่ะ ป๊าด รถ เยอะอยู่นะ พรุ่งนี้เที่ยงจะได้ลงไหมเนี่ย แต่แน่นอนค่ะ วันนี้ไม่ได้ลงแน่นอน <laughs> ต้องจอดค้างคืนไว้ที่นี่นะคะ อ้าวให้หนูไปตั้งแถวตรงไหน อ้าวแล้วคนเข้ามาก่อนหนูเขายังไม่ได้ตั้งแถวเลย <laughs> ทำไมให้เรามาตั้งก่อนเนี่ย อันนี้คือรถมันไล่ทั้งหมดนะคะ แบบ ตั้งแต่นู่นจนถึงนี่ อันนี้น่าจะเป็นมันลาน เดี๋ยวมุกล็อกรถก่อน รถไหล อ้าว จูบตูดกันเฉยเลย อ๋อ อันได้ลงอีกว่าแต่ลง เป็นหยังอยู่บ่
บ่เป็นหยังหรอก มันไหลซื่อ
<laughs> จูบดาก <laughs> เปล่าเนาะ <laughs> นี่ อีกแถวหนึ่งหอดนะ พุ้นแหละ หลัง 6 โมงพุ้นแหละ ไป ยัง กินอยู่ไส โอเคค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาขาย บอ <laughs> คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ